สวัสดีคลิปต่อมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศ งาน งานแฟร์ของ พัทยากลางครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลิเกครับ เกทีมที่ไปถ่ายรูปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งมังหันล่ะครับ โอ้คนหลายตัวลิเกครับ
ขอบคุณนะคะคุณมาน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบคุณที่มีรางวัลน้ำใจน้องอีคิวนะครับน้องพี่ด้วยนะครับ
น้องนิวนิดา หลายครับ
ผู้ชมที่เคารพรักครับ
เสด็จพ่อไหมคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเพคะเสด็จพ่อ
เรตยาลูกพ่อ บัดเวลานี้ เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก
เรื่องใหญ่ของเสด็จพ่อคือเรื่องเหตุใดเหรอเพคะ
บัดเวลานี้ ไอ้บาสลองส่งทหารเข้าสู่แผ่นดินของเรา พ่อต้านทัพมาไว้ไม่ไหว ตอนนี้พ่อโดนทำร้ายมา ไอ้คนที่มันฆ่าพ่อฟันพ่อมา นั่นก็คือ ไอ้อังสุมา
จริงเหรอเพคะ เสด็จพ่อเพคะ เรื่องนี้อีกเล็กนะเจ็บถึงเนื้อ เสด็จพ่อก็ไปรักษาเนื้อรักษาตัวเรื่องนี้หม่อมฉันจะเป็นคนจัดการเองเพคะ
การในครั้งนี้พ่อต้องฝากเจ้าด้วยนำพระแสงราชาสิทธิ์ติดตัวไว้และทหารทั้งสี่เราทัพจะฟังคำเจ้า
ครับก็ลิเกพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงนะเพคะทหารทั้งสี่เราทัพฟังคำเรา
ผู้ชมที่เคารพนะครับ
เดินทางไปสู่เมืองขององค์กษัตริย์บาสลองไปกดหัวทหารที่มีชื่อว่าอังสุมาใครถอยไม่ได้ก้าวตีนกาเราจะเป็นคนกดหัวมันเอง
เอาละครับท่านผู้ชม ศึกสงครามเกิดขึ้นระหว่างหญิงกับชายครับ พระเอกพี่นางเอกน้องครับท่านผู้ชม มาเจอ สตรีหน้าหวาน เรานึกสงสารตัวสาว มองดูใบหน้า ช่างขาว แถมยัง เป็นสาวเป็นแซ่
อย่าพูดถึงฉันนะ
เป็นสาวน้อย อ้อยอิง กำลังอิง เต็มตัวควรรีบ กลับไป
นี่
มีผัว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใช่
มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อุทิศตัวเพื่อแผ่ ดูเธอกับดาบ ไม่มันเหมาะ
แล้วทำไมฮะ
สมควร ไปเกาะ สายเปล
ฉันบอกให้หยุดไง
ร้องโอละชา โอละเฮ แล้วบอกว่าแต่ ช้า แต่ เพราะเรานั้นเคย ทำศึก กันแบบคึกคึก มันมัน กลัวเธอ จะตาย จากกัน เสียยัง ไม่ทันจะแก่ ถ้าหากเป็นลม ล้มตาย จะหา ว่าชาย รังแก
ฉันไม่กลัวหรอกนะ
ใช่ ถูกต้อง เป็นผู้หญิงยกทัพมาได้ยังไง ใช่เพื่อน ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ ใช่ จัดการ อ่า ชอบงง อะไรของมึงเนี่ย หลุดมือ ขอบคุณครับ หลุดมือ
มาถึงก็มาบิน ผู้หญิง หรือใครจะแน่ หรือใครจะนิ่ง มันก็เป็นสิ่ง ไม่แน่ ถึงเราจะมวย สมัครเล่นชื่อเธอจะเย็นเวที เพราะเราจะเตะ
คนหลายเลยครับพี่น้องคนเบิ่งหลายเลยครับ
โอ้รู้จักไม้ไทสันด้วย
แค่เพียงนิ้ว ก็ ยก ประเดี๋ยวจะชกลงแข เดี๋ยวคิวจะนับให้ ลงไปนะ ให้นอน พังงบ พังแง
เธอเป็นแม่ทัพวันนี้เจอพ่อทัพของเราหน่อย เอาไอ้สัตว์
อย่าไปยอมมัน
มึงไปเอาหนังเสือที่ไหนมา
การศึกครั้งนี้ ข้าไม่อยากให้เจ้า
ช่วงนี้ชมประกัด
อะไรนะอะไรอะไรนะ
ชมประกัด เป็นน้องประกิต
ไม่ใช่เขาโชว์กันตัว
ไม่ใช่
กระตัว
ปากิจมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยปากิจก็เป็นลิงอันนี้ไม่เกี่ยวกับลิงเลย
ที่หมายมึงมอง เออ
อันนี้อะไรกะอะไรนะ
อ๋อ
ตัว
กะตัวอ๋อ
กูเป็นเสือ
อ๋อนี่เสือเนี่ย
เออกูมองไงเป็นลิงวะ
จะมองไม่ถูก
ถ้าเจ้าไม่ยอมกลับไป เราจะให้เสือกายสิทธิ์ตัวนี้กัดพวกเจ้าให้หมดเลย
ถูกต้อง
โอ้ย น่ากลัวซะด้วยเสือของท่านเนี่ย
ไอ้เสือของข้า
คุณเจ้า
จงไล่กัดมันให้หมดทุกคนไป
ไปเลยไปเลยการบ้านเอา
ได้แล้วจะขันไปจับมาได้
โอ้พี่
เฮ้ยเอาเสือกูกลับบ้านนี่ไอ้สัตว์นี่โง่จริงๆไม่ไปกัดเขาไปล้มไม่ทั้งนั้นน่ะ
ไอ้สัตว์ใครมาวางมาแล้ว
กูนี่แหละ
ไอ้ที่โยนเมื่อกี้หล่นไปข้างล่างนี่จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
มันพลาดนะ
โอ้โหไม่ต้องเล่นก็ได้
มุกตะเป้เขา
อย่างนี้ไงถึงไปดูหมอลำกันหมดอ่ะ
ถ้าเธอคิดจะมายึดปราสาท ของเราแล้วล่ะก็เราจะตัดน้ำตัดไฟเมืองท่าน
เอาแต่แล้ว
นี่ท่านเป็นใครนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอ
เออ
จะทำอะไรอีก
เราจะตัด เอ ที เอ็ม
นี่พูดเพื่ออะไรนะฮะ
คนละเรื่องดีกว่า
ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีนะครับพ่อใหญ่วันด้วยนะครับ
ไม่เกี่ยวเข้าเมืองเรา
สวัสดีครับ
จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ
พ่อวันค่ะ
พ่อพ่อใหญ่พ่อวันพ่อวัน
ผู้ใหญ่วัน
นี่นี่ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่นี่
สวัสดีครับพ่อครับเด็กสวัสดีนะขอสักสองร้อยพ่อ
เฮ้ย
ไอ้ไม้
อย่าอย่าอย่า
ไอ้ไม้มึงไปเรียกมึงไปเรียกเขาพ่อมึงเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไร
เดี๋ยว
เอ้า
กับมึง
ก็เขาเรียกเขาพ่อไงพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เออ
อันนี้เขาไปเอาแม่มึงเดี๋ยวเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้เขาก็เรียกกันเฉยๆเปรียบเปย
เปรียบไปเหรอสวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
เออ เอาแม่มึงก็โดนเหรอ
สัตว์เฮ้ย
ฝากไว้ด้วยครับหมอลำที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เออ ถูกต้องครับ
นี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สุดยอด
ฝากไว้ด้วยครับถ้าเขาไปเล่นที่ไหนก็อย่าลืมดูนะครับนกน้อยอุไรพร
เฮ้ย นี่ไงมึงถึงอยู่ที่นี่ไม่ได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่นกน้อยเล่นที่อื่นที่นี่เขาเล่นที่นี่ไง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดครับสุดยอดมาก
เอออันนั้นเขา อุ๋งอิง
น้องอุ๋งอิง
อุ๋งอิงอันนี้อุ๋งอุ๋ง
อ่า ครับผมเช็คเช็ค จัดการเรียกกูซะ จัดการเลยแม่ทัพเดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆครับโอ้เพิ่นโฆษณาให้พร้อม
ก็ใช่นะสิ
เพราะเพราะว่านางเอก
พี่น้อง
แล้วนี่
เพิ่นฮู้จักกันครับ
นางเอกเราไปถ่ายรูปมาแล้ว
อ่า
ทำไมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนางเอกเราก็จะขึ้นไปไปมั่วอยู่บนนู้นผมก็จะขึ้นไปมั่วอยู่หลังโรงครับ
แหมมึงเห็นแดนเซอร์ไม่ได้เลยนะ
ไอ้ตั้งโย
เดี๋ยวช่วงสี่ทุ่มเราต้องหยุดนะครับเพราะว่าเราจะไปกันทั้งคณะเลยครับ
ครับผม อ่าพ่อครับพ่อบอกทีมงานพ่อระวังเสื้อเพชรไว้นะฮะไอ้ไอ้เสื้อแดงนี่ขี้ขโมยครับ
ทำไมอ่ะ
นี่เธอ
ว่ายังไงฮะ
แม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
สุดยอดแฮงพี่น้องครับเพิ่นเชียร์หมอลำพร้อม
ที่นี่ไม่ที่ของเจ้า
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบาย
ทำไมเจ้าไม่กลับไปอยู่ที่บ้าน ทำกับข้าวให้ผัวกินล่ะ